กับสวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่ผมเดล21นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนั่นเองเย้ เร็วๆนะจะเร็วๆ ซึ่งวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะควรทำอะไรดี เอ๊ะผมอยู่นี่ได้ไงเนี่ย อ่ะนี่บ้านของผม เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกด้วยจะได้ดูดีหน่อย โอเคเยี่ยม เราควรทำอะไร ทีนี้เราทำอะไรดี ทำฟาร์ม โอเค EP เราจะเน้นในการทำฟาร์ม ทำฟาร์มอย่างเดียวเลยแล้วกัน เราไม่รู้จะทำอะไรแล้วทำฟาร์ม เอาฟาร์ม นี่มีฟาร์ม มีไก่ ทำฟาร์มอย่างเดียว ทำฟาร์ม เยี่ยมเลย ในปีนี้เราบอกเลยว่าเราจะทำฟาร์มอย่างเดียว ทำฟาร์มอย่างเดียวเกมมิ่ง โอเค จะเอาไปเก็บแบบ ไม่ ไม่ได้ฟักทองแตงโมเทแตงโม เตะ เก็บของแบบ นี่ ถัดไป ก็ ไข่เก้าใบแล้ว แตงโมที่เยอะมาก เยี่ยมแล้วก็มีวีดอีกเยอะมาก มีชูการ์เคนนิดหน่อย เออ โอเคมา แล้วก็ไปเก็บชูการ์เคนแล้วก็บีทรูทหรืออะไรก็ตาม น่าจะโตเต็มที่อยู่แล้ว กวาดล้าง กวาดล้าง จะกิน ใช้ถังน้ำเก็บ เยี่ยม ทุบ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  จึบ จึบจึบ เจ๊เจ๊ วิธีทำให้เก็บยังไงให้ยากขึ้น เอ้ยไม่เอานี้ อันนี้เก็บไม่มันตก โอ้แล้วตัวปลา ไปไกลๆ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บปะนี่ดีขึ้น ดาวกระจายเลยทีนี้แล้วมันขึ้นอะไรเยอะแยะ โอเคยังไงก็ช่าง เก็บนี่เลย ก็เก็บ เอาทอดมาด้วยปักเราจะไม่ ปักปัก เคนลอยไม่เก็บเอาไว้ ตรงนี้คือมืดมากตอนกลางคืน ปากปล่อย ไม่ ตอนนี้ก็เก็บ ดีขึ้น ไม่ใช่ อ่ะนี่เสร็จแล้ว ตรงนี้ด้วย จึบจึบ ได้ จึบ ไปเลยไปเลย โอเค ASMR ชัดเนี่ย ASMR ไอ้จริงเนี่ยตรงช่วงเกมนี่มันน่าจะกรอบมากๆเลยแหละ เสียงมันขนาดนี้มันกรอบมากแน่เลยน่ากิน เดี๋ยวบอกไฟประมาณนี้กัน จะได้สว่างขึ้น โอเคถ่านเราหมดแล้ว คุณสามารถลงมาแช่น้ำได้ด้วยตรงนี้ เพื่อทำบ่อนี้ให้มันลึกขึ้นเพื่อให้มันกลายเป็นบ่อน้ำประจำบ้านของเรา นี่บ่อน้ำ นี่คือบ่อน้ำของเรา เราควร ถ้ามันดูดีขึ้นไหม โอเคไหม โดยบ่อน้ำปกติทั่วไปธรรมดา ไม่ได้ งานเวลาปลูกอะไรต่อปลูกข้าวต่อโอเคปลูกข้าวต่อ ชูการ์เคนเต็มกล่องแล้วเนี่ย โอเคมีเมล็ด ข้าวน้อยตรงเนี้ย โอเคจะมันจะ เมล็ดข้าวมาแล้วเวลาปลูกข้าว จะต่อดีอ่ะ ไม่มีอะไรทำแล้ว ไม่เนเธอร์ หาทองอ่ะ เอาทองมาแลกกับพิกกินดีกว่า ใช่ลองเอาทองมาแลกกับพิกเกน ขอทองหน่อย กล่องไหนกล่องนี้43 อัน เยี่ยม โอเคแล้วก็แค่รอประมาณ1 ล้านปี ก็เสร็จจริงแหละ โอเคตอนนี้เราควรสร้างอะไรเพิ่ม อย่างเช่นแบบประตู Nether ที่มันดูดีกว่านี้ เพราะตอนนี้ประตู Nether เรามันดูน่าเกลียดมาก เราควรสร้างไว้ประมาณตรงนี้แหละ ย้ายประตู Nether ใหม่แล้วทำให้มันดูดีกว่าเดิมซะ ถ้าขุดอย่างช้าเลยเฮ้ย ขุดช้าจัด สร้างประตูทางไหนให้มันดูดีทำก็ติดกับไปเนี่ยขยับไปนิดหน่อย ทำไมเราไม่ขยับไป ขุดและอย่างช้า แตกเรียบร้อยประตูเธอเรา ผมว่าน่าทำใหม่แบบปกติดีกว่าปะ ดีกว่ามานั่งขุดแบบนี้ ช้ามากเลย ย้ายประตู Nether ไปที่อื่นซะ จะได้ทำตกแต่งให้มันได้เยอะกว่านี้ และเราก็ควรทำประตู Nether ที่มันใหญ่กว่านี้ด้วย ใช่นั่นแหละดูดี แต่ตอนนี้มันขุดช้ามากเลย ดูที่ทองของเราได้ยัง ได้เลเวลด้วย เย่ ตัวอะไร ชึบ ขุด เลยแค่2บล็อกข้างบน ขุดต่อ เราครั้งนี้จะทำประตูนี้ให้มันใหญ่ๆเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ เอาไว้ตรง แล้วทำไมพื้นดินแบบนี้เนี่ย โอเคทองเราน่าจะได้แล้วมั้ง ได้แหละ ไม่ โอเคประมาณนี้ก็ได้ ไม่พอนี่ มาเวลาทำสิ่งที่ ผมทำมาตั้งแต่ไหนแล้วล่ะ แบบนะบอกเลยอะไรบอกนะหิน ต่อแบบนี้ ต่อเรื่องสูง ปล่อยน้ำลงมา ปล่อยน้ำลงมาฮ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตักลาวา ตักลาวา แล้วก็เอามาทำอย่างนี้ อ่ะ นี่แหละ ดีดี แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมคิดว่าผมทำพลาดไปส่วนหนึ่ง คุณเนี่ยออกแป๊บหนึ่ง อ้าว dude จริงดิ วางบล็อกทีแล้วก็ผมต้องมาเสียเวลาเนี่ย Oh my god มันยากไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยวาง yes yes จริงๆนะมันมีวิธีที่ง่ายกว่ากัน ผมไม่รู้ เอามานี่ นี่อ่าฮะ นี่เยี่ยม นี่แหละดูดิ ไม่อะเราควรทำนี้ ใช่ควรทำนี้ ขึ้นไปขึ้นไป yes yes ขึ้นไป Yes sir สูงถึงยังเนี่ย เหลือหนึ่งบล็อกใช่ไหม ใช่เหลือหนึ่งบล็อก แล้วก็แค่ตักน้ำจากที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ตรงนี้ มากระโดด ถึงไหมเนี่ย วางมาต่อตัวดิ เจ็ด ที่ก็เหลือข้างบน ข้างบนจะทำไงดี แบบ อย่างแรกเอาน้ำมาก่อน ได้มาแบบนี้แหละ เมื่อนั้นทำน้ำ infinity ไม่ได้ แค่มาดูแหละ เอามา เอาน้ำมา ก็ อ่ะทำแบบนี้อ่ะฮะแบบนี้ แล้วลงมาทำไม เสร็จ บันไดทางขึ้นเยี่ยม หัวน้ำลงมาแบบนี้ อ่าฮะทำนี้ได้ประมาณนี้ ไปจากลาวามา จุบ ขอลาวาหน่อย อันนี้มาด้วย Nether Link มันถูกไหมอะถ้าประตูแบบเนี้ยถ้า Nether Link ไม่ถูกคือแตกเรียบร้อย ไม่ ไม่ตกดี โอเคงั้นก็ช่างเดี๋ยวผมทำมันก็ได้ ฮึบ คุณสอนนี่ออกซะ วาง วาง นี่ได้แล้ว ประมาณนี้เลย แป๊บนะ มาตักอันนี้ได้โอเค แล้วก็ ตรงนี้ นี่เอามานี่ ชึบมา นี่มา แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อ๋อ my god วางผิดอัน อ๋อ ลืมทุบออกเป็นกัน ทุบออกแบบ เยี่ยม น้ำก็ไม่ไหลเข้ามา เออพอดีเลยทีนี้ เยี่ยม ไงไก่อยากเป็นปิ้งย่างไหม โอเคเรียบร้อย ตักดิ ตักเฮ้ย เออ อย่าลืมขูดออกด้วย นี่ดูดีแล้ว นี่เป็นไง เหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยว่า มันเผายังหมดจริงดิ โอเคเยี่ยม อ่ะ หินเหล็กไฟ หินเหล็กไฟมา วัด หินเหล็กไฟผมอยู่ไหน flint and steel หินเหล็กไฟผมมา เห็นวัด หินเหล็กไฟผมไปไหน เดี๋ยว เนี่ยไม่เนี่ย ไม่เนี่ย ไม่ หินเหล็กไฟผมมาอยู่ไหน หินเหล็กไฟผมอยู่ไหนอ่ะ เออช่างเธอทำอะไรก็เด็ก Flint and steel เหล็ก เหล็ก มันมีอะไรปะ นี่หินเหล็กไฟแล้วแหละหินเหล็กไฟของ อ่ะนี่แล้ว flint and steel หินเหล็กไฟ แล้วเรามาดูกันว่า Nether Link มันเชื่อมกันหรือเปล่า ขอเชื่อมกันขอเชื่อมกัน Nether Link มันเชื่อมกับอันนั้นหรือเปล่าที่มันอยู่ในฐาน โอเคเชื่อมเยี่ยม yes sir ฆ่ามันยังไม่หนีเราไปได้ จุดไฟใส่ โอ้ย โอเค ยังไงก็ช่าง ผมมีทอง พี่กินเอาทองไหม อ่ะ ทอง เฮ้ยเพื่อน เอาทองไป เอาทองไป เอาทอง ทองไป เอาทอง เอาทองไป เอาทองไป ปั๊มของแบบ easy เอาทองไป เอาทองไป อ่ะ เอาทองไป ต่อเอา โอเค เราได้อะไรมาบ้าง โอ้ ตอนนี้มา เอาทองไปเพื่อน เอาทองไป อยู่งี้แหละ ทองมาเร็ว ขอทองหน่อย เยี่ยม ถ้าควรทำหลุมให้พี่กิน โอเค เองดูทอง ถ้าควรทำหลุมให้พี่กินตกลงไปว่า เยี่ยม พี่กิน เรากินเลย เรามีทอง เรามีทอง กินไม่สนใจทองเลยนะ ไอเอ็งสนใจทองไหม โอเค เราได้ทองมา โอเค มันแค่น้องผมเฉย โอเค ช่างมันเถอะทุกคน ช่างเสียงมัน เอาทอง เอาทองไป เอาทองไป โอเค โอเค หยุด หยุด โอเค บ๊ายบาย